มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีร่วมสืบสานอัตลักษณ์ศิลป์จัดการแสดงวิจิตรผ้าไทยร่ายรำนาฏศิลป์สานมรดกไทยเทิดไท้องค์ราชินีในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 เมื่อค่ำคืนของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ณ เวทีกลางงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมการแสดงศักยภาพ และสื่อสารภาพลักษณ์แฟชั่นผ้าไทยภายใต้หัวข้อวิจิตรผ้าไทยร่ายรำนาฏศิลป์ สานมรดกเทิดไท้องค์ราชินี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร ผู้เดินแบบและเครือข่ายวัฒนธรรมจากศูนย์สังคีศิลป์ธนาคารกรุงเทพร่วมให้การต้อนรับ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์และต่อยอดคุณค่าภูมิปัญญาไทย อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า ผ้าไทยไม่ใช่เป็นเพียงเครื่องนุ่งห่มหากแต่จะเป็นงานศิลป์ที่ถักทอเรื่องราววิถีชีวิต รวมถึงความเชื่อและอัตลักษณ์ของท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคไว้ในทุกเส้นใย การนำเสนอผ่านแฟชั่นร่วมสมัยควบคู่กับการร่ายรำนาฏศิลป์ไทยในครั้งนี้ จึงเป็นการผสมผสานความงามแห่งอดีตเข้ากับพลังแห่งปัจจุบัน เพื่อสร้างการรับรู้และภาพลักษณ์ที่สง่างามทรงคุณค่าและร่วมสมัยครับนอกจากนี้การจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เทิดไท้องค์ราชินีผู้ส่งเสริมและสนับสนุนงานหัตถศิลป์ไทยและผ้าไทยมาโดยตลอด ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับพสกนิกรชาวไทยเห็นคุณค่าและภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยความวิจิตรบรรจงในหลากหลายมิติได้แก่การแสดงศิลปะและวัฒนธรรม โดยศูนย์สังคีศิลป์ธนาคารกรุงเทพ การนำเสนอผลงานการออกแบบผ้าไทยร่วมสมัย ผ่านการรับชมวิดีทัศน์ผลงานสร้างสรรค์โดยคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้แก่ วิถีผ้าสีธรรมชาติ บ้านโคกสลุง ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยเป็นผลงานการออกแบบของอาจารย์นิเวศ เผื่อนทิมผู้ช่วยคหบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผ้าลายอย่างพัตตาภรณ์ทรงนารายณ์ และผ้าลายอย่างดอกกระเบียนจังหวัดสระบุรี จากวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารและจังหวัดลพบุรี ตำบลหนองกระเบียน อำเภอบ้านหมี่ เป็นผลงานการออกแบบของอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ประจงแต่งผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผ้าทอเมืองละโว้บ้านโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ผลงานการออกแบบของผู้ช่วยศาสตราจารย์อุศรี จิตติมณีอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และการเดินแบบแฟชั่นโชว์โดยผู้เดินแบบจำนวน 67 คน ประกอบด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เพื่อร่วมถ่ายทอดความงดงามของผืนผ้าไทยสู่สายตาประจักษ์แก่สาธารณชน กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมในงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดลพบุรี แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในการเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีดีลพบุรี TV สนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ